สวัสดีครับวันนี้ก็มา
ใช่
สระปลานะครับ ก็ได้ปลามาหลายอยู่เนาะเดี๋ยวให้เด็กกินกันดีกว่า ต้มปลาเผาปลา มีหลายเมนูเลย ไป
นี่หนาไม่หนามาแดง
อันนี้กระสอบอะไรอ่ะ
ก็ตัวหอย
อ๋อ
โอ้ยนี่ผมเนี่ยคุณแม่เลย
ไม่มีปลาหรอกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ปลาอยู่ในองค์
แอลกูแม่แอล
เดี๋ยวจะได้ทอดนะ
ว่าหันนำอันลูกต้มพริกกันว่าอัน มันไม่งง แล้วอันเอาถ่านเอาถ่านต้มมาเนี่ยใส่ไฟแล้วก็ต้มปลา
โอ้กระดูกไงก็ตายก็ได้
ปลาอะไร ปลาดุกเก่งเออเจ้าประมาณนี้ก็ได้เนาะ
ไม่เบิ่งของของเสียดิ
เฮ้ยปล่อยจะไปต้องเจ้าเนาะ
ปลาดุกจักนะ ปลาดุกหน้าตัวนี้โว้ ปลาดุกมันตั้งว่ะ นี่ปลาดุก น้ำมันอันนี้มันถือน้ำมันก็เลยแล่นลงไป
หาเหรอว่าเงินเนี่ย
ปลาคอใหญ่ฮะ ไม่ใหญ่เท่าไหร่กลางๆทำนิ่งหน่อย นี่ทำอะไรอ่ะ
ย่างปลา
ใส่เกียร์นะ
ใส่เกลือ ย่างปลา ย่าเช็ดเดือนละหกเดือน
เดี๋ยวก็ดี ตะกี้ผมก็เฮ็ดได้อยู่ในน้ำ
อืม
แล่นไปพุ่นละ ว่าเขาอั่นเข้าไปแล้วบ่รถคือบ่เห็นรถเขาบ่ไปแล้วบ่มาอยู่นี่
กันออกก็ออกวัดที่แม่เป็นตะลิตูนหมู่เขาตั้งใจทำงานก็มองคุณที่ดีแบบว่าใจ บัวคนละที่ บ่ต้องบักโลดบัก
เรามีผมมีหาเลย
โอ้ย
ผมมีข้ามีขายดีกว่า
ตัวเอง ตัวนี่นะ นำมาที่หนึ่งแบบนี้ตัวนี้แบบว่า ใจอยู่มันมาตัวได้ปะ มันแบบว่าไปเขาต้องพุ่งไปเลย
ผมผมผมมาก่อนคน
ไอ้ยังเออตัวเงินหนาเนาะนักกินนักกินแต่ก็ต้องลอยทุกเวนะ ลายเดียวไปอัน เป็นเรียกของขวัญว่าหน้าผู้ว่าว่าได้เป็นประธานบอกประธานนี่ไม่ใช่คือเขาอะไรไปสองร้อย ทีนี้มาจ่ายเงินได้แต่พอแค่ของคนยังไม่ไป
อยู่ใส่ล่ะมันอยู่ใส่ล่ะดิ
เมนูต้มนะครับ ต้มปลาเนาะ
บี
เมนูต้มปลา
อันเห็นถุงยาของอีตาบ่ ถุงยาของอยู่น่ะ เอายามาให้อีตา
ใส่มะขามเปียกไหม
ใส่บะขามเปียก เดี๋ยวใส่เกลือใส่
นี่แหละเกลือ
ใส่เกลือ เดี๋ยวใส่ดีใส่ ใส่ละผงชูรส
เห็นแต่หอยอ่ะ
อืม
เห็นตีเล่าแล้วว่านางไฟจริง
ผงนัว
ใส่หลายแซ่บหลาย
ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อยถ้าบ่ใส่บ่แซ่บ
ที่สองเห็นมาเลยดังไฟรวมรวมมือรถเลย ลูกขึ้น เขาเวียนอยู่น่ะ ไอไอไอเอาจุรถไม่ต้องถ่ายนะ
ปลาร้า
ทีเด็ดเลย
ปลาร้านี่แหละของอร่อยถ้าไม่ใส่ไม่อร่อยต้องใส่
เอาเนี่ยจับเดี๋ยวเขาจะถ่ายรูปแล้วนะ
เดี๋ยวอีกสักครู่
คุณหมอรับสูตรลัด
อีกสักครู่
เขาใส่ใส่แล้วหัวไข่
กัน
นั่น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 
อยู่นี่หลายโพด
แค่ไปใส่เออ
นั่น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 
แซ่บสูตรนี่แซ่บสูตรอีสานดั้งเดิม
เฟอร์รารี่ เฟอร์รารี่โลมา
อ่าใส่เลย
เท่เอาเสียไป
ใส่เลยใส่เลยอ้าว
นี่ใช่แล้ว เพิ่นจะกินด้วยเนี่ยเพิ่นจะโป้งเราเนี่ย ใหญ่ อ๋อ แก้วนะ
มือนั่นแหละ หลอกมาไว้เล็กไว้เลยเดี๋ยว จะหลอกไปวงก็ไอ้ต้นแม่
แก้วไม่เข้าไป นี่แก้วแก้วแก้วเอาไปไป
จับมือนะจับมือนะเจ้าไหวกูมันเพื่อน อะไร เนี่ยยินเอาให้เขามากินเลย นี่ย่างย่างไม่มีใครกูกิน
นี่
กู ถ้ากูเขาอ่อนไปตีแล้ว
ไม่ไม่ ไปเที่ยวห้างตะกี้อยู่อันดูอีเกินอยู่อัน
เราไม่มีนะกูกูกินว่าแข็งหรอกกูไก่อะ
มันก็ ตันเท่บ่บอก เท่เท่บอกกัดกัดตัวเนี่ย
วันนี้ว่า
มันไม่กินแต่เราผมไม่เห็นไม่รู้ว่าอะไร เท่กันมันเดี๋ยวลูกค้าเรามันมันไหลว่าอะไรกัดตัวเนี่ย
แอบไปขี้ไหน
วันนี้มันเป็นลูกเป็นหลานญาติ
อันนี้ตำอะไรครับ
จำจำแจวจำแจว
ตามพริกใส่หม้อแกง
อ่า
เพราะว่าล่าสุดปลากูสุกแล้วบอกพริกท่านลง
เออ
โอเค
เจ้าหน้าที่ปรุงมาก่อน
อันนี้แม่กินเมื่อแล้ว
อ้าวแม่เริ่มแม่แม่เริ่มแม่
เดี๋ยวก็กินกินแก้วน้ำกลน
แม่เริ่มซื้อแบบเสียเสียเถิน
ว่าซี่กับว่าใส่ตัว
เอาแบบบ้านๆใส่บักกอกใส่ต้นหอมเนาะ
หอมปลาแดกเหรอ มันแกงหอมเลยวะ
ตำแบบโบราณเฮาเนาะ
ภาษีโบราณ
พ่อใหญ่ ต้มแบบบ้านๆ
บ้านไหน
บ้านร้อยเอ็ด
อยู่หมู่บ้านไหนครับ
เอ่อบ้านน้องหัวเลียงหมู่ที่ห้าค่ะ
แม่ยังคือทั้งตักทั้งสาวออก
มันมันตอนหลาย แล้วเอาเอาลอยไว้ก็ลอยหน้าไง
คุณอาอุ่น
กัดแจงสิโอ้ต้มปลาคอใหญ่น้ำกันนี่นี่นี่ปลาคอใหญ่นี่ อร่อยมาก แซ่บพี่น้องแซ่บเด้ตำบักหุ่งขึ้นอีก ตำบักหุ่งขึ้นอีกใส่บักกอกบักหุ่งแบบ
กรอบ
บ้านๆโบราณแต่ดั้งเดิม ข่อยคนอีสานก็เว้าไทยได้น้อยๆนั่นล่ะ
ออกอีสานนั่นเลย
เอาก็เว้าอี เดี๋ยวจะตำบักหุ่ง
เรียวๆเนาะแบบนี้ไงสิริพร
บักกอกใส่หน่อย กอกค่ะตำบักกอก
อ่ะพี่น้อง ที่ต้องมา
ผงนัวผงนัว เดี๋ยวใส่ผงนัวก่อน เนื้อเนื้อโอ้ยแซ่บเลย
มาเด้อกินข้าวนำกันครับ ตำบักหุ่ง
ฮะ ยำไปเลย
ผัก
ยกไปอ่อนตำมือก็แบบ
ต้มปลา ต้มปลาคอ ฮ้อนๆนะ
ขอบคุณใจดีเจหน่อยใจแล้วเนาะ ไม่เป็นไร หาเมียก่อน หายังนอกมาน่ะ หาปลาก่อนมัน
ข้าวเหนียว
เดี๋ยวหยิบ อะไรที่ไม่กิน
เวลาจะอายมันเนาะ บ่ได้กิน
ข้าวเหนียว
แซ่บแซ่บหลาย
ส่งมาสารต่อกันแล้วกันค่ะใจช้ำที่คำชะโนดค่ะ คำชะโนดก็สว่างเราใครเที่ยวงานวันของสวงนาคา ศรีสุโธยาศรีปทุมมา ในต้นชะโนดพี่ให้กับมันสัญญา วันนี้ลบหน้าไปจูจีกับใคร วันนี้ลบหน้าไปจูจีกับใคร มาน้องคายจะหลอกลวง
มื้อนี้เขาเฮ็ดงานบ่อบต
มางานบวงสรวงปีของแฟนคนใหม่ น้องอยู่ซึมแทบจะลืมหายใจ ไม่นานลากโทรไม่บอรับสายคนไล่โทรไปไล่ก็น็อกออกจากแฟนไปโทรไปไล่ก็น็อกออกจากแฟ
มื้อนี้วันอาทิตย์เขาสิบ่หยุดงาน
น
มาแต่ผู้เข้าเวรล่ะ
จุกแน่น จุกแน่นแขนจะลอยอยู่บางอกหรือจะต้องต้นชะโนดเขาเคียงข้องกันมาโย
มันเป็นแบบ ฮ้อน มันใช่บ่
อดหักเขาแล้วว่าจบ เราส่งลองน้ำตาลงออกปอง ออกปากกระชอกมันโดนมันนอกเข้าไปค่ะ
นั่งไหม
สุดลงนาง
แม่เอามาให้นั่ง
รักพังทลาย มองยิ่งต้องตามไปดู เดินควงคู่เคล้าเคล้าคอให้น้อง จับมือกันทีดังลั่นและเสียงคอ จูจีกันไปไอในบ้านเขามอง
อืม แซ่บหลายเนาะ
คอยรอยราคาส่งสายตายิ้มยอ
เอามากิน
ข้าวกินข้าว
เรื่องราวละครไม่ชมปองพญานาคชมปองพญานาคไม่ชมปองพญานาค
ลืม
ฮักโลก
ลงปลาน้อยจ้ะ
ฮักโลกที่จบลงมาหนักแล้วเดี๋ยวพอคนใจบ่แลเจ็บสองในใจคักแท้ คักแท้แม่ใจรักเนาได้ หัวใจสบายน้ำตาอย่าลงบกปอง มันจับได้ออกในหนทางจะเยียวยา บ่น้องคายนะ ตัวใจ ขัด
บอกหอยไม่ได้มากินกับตำบักหุ่งอยู่บ้านเรา
ดอกพักสวยๆเลยบ้าง
จะใช้น้องไข่บอนิ่ง
อืม
จะใช้น้องไข่บอนิ่ง
ดอกพักสวย
อากาศตอนนี้ตัวต้องคง
ขอข้าวเหนียว
ๆดอกพัก
คืนไข่ก็กึ่งเสือลันต้นคง
สามสิบบาทดอกเดียว
ก็คนเอาเองว่าใจก็เย็น
ปีใหม่
สู่ไฟไฟคำชะโนดใจไอ้คนตัวทัก
โอ้ ลูกโดดขึ้นหลายเลย อืม ใส่ปลา อืม แซ่บ มาพี่น้องกินข้าว
บ่มีปลาดุกจักโตแท้
อืม ปีใหม่มากินข้าวอยู่ทงอยู่ทาแซ่บแซ่บ
เอออร่อยแซ่บ
อืม แซ่บหลาย แม่พี่น้องเอ้ย แซ่บ
ที่กินอาหาร
อืม ตำบักหุ่ง นะอืม อืม
เนี่ยเลยเนาะ
ปลา ปลาขาวย่าง กินร้อนๆทาเกลือแซ่บแซ่บ นะพี่น้อง อืม
อืม
แซ่บ เอาต้นหอมมานะ นะแซ่บแซ่บ อืม อืม มาเด้อ
ไม่อะไรเลย
อืม
นะ
แซ่บ
เขาเช้าวะเนี่ย เขาเฝ้า
เขาง่าย ต้มปลาร้อน
ปั๊บ
ย่างปลาร้อน มาโอ้ยแซ่บแซ่บ มา อืม แซ่บหลาย
กินกาแฟแล้วเขาไม่เพิ่ม
อืม
กินปากเหี่ยข้าง
มาพี่น้อง
ไป อิ่มแล้วแอมแล้ว
อืมแซ่บแซ่บแซ่บ
ป้าปามีอีกไหม ไอ้วะ
เอาแต่ผักอยากกินผัก
ผักเยอะ
พี่ปุ้ยไม่มาเลยไปถึงไหน
หาทองแดง
ๆฟังเล่า
เดินไปหาทองแดง
อยากพักนะคะ
เจ้าก็สิเต็มแล้วแน่แหละแล้วก็สิทักทายญาติ
อืม
บอลเรามาทองแดง
ฮะ
ไปเรามาทองแดงกับบ้าน
อืม
ที่เราไปเขากินตัว เราก็ไปบ่ได้ นอนกินเอา
อืม ทำไมมันคนกี่สงสารคนอยู่
หัวปลาคอ แซ่บ
เอาแต่ตรงใจอาบน้ำขึ้น ไปเลยบ้องกันหน้า
อ้วน ง้อดังโดน
<laughs>
ไปเลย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 ไปให้ไกลผู้ชายที่ก่อ โบแดงเสลงใจยามแช่งตาเคยมา
ที่ไหน
เอา โยนทิ้งลงคอ จบกันแล้วเนาะ ไม่ขอ ก็คนหลอกลวง โบสีแดงเป็นสีแห่งช้ำจะขอจดจำทำฉันน้ำตาร่วง ชีวิตเป็นบวงที่ชอนช่วง ชอบช้ำ
แก้เผ็ดจักหน่อยก่อน
อกสนระบ
อ่า ตำแบบหุ่งแบบบ้านๆโอ้ยแซ่บคิดฮอดอดีตแต่เป็นเด็กน้อยพู้นแหล้ว
ดีก็อดีตจะเป็นน้อยๆว่าว่าอดีตจะเป็นสาว
อ้าวปัจจุบันนี่ จะมาใส่หยังแหน่เนาะ ปลาแดกล้วนๆตำใส่บักขามบักกอกนี่โอ้ยแซ่บ
ละสาวลำตะคองยังคอยอาย รถไก่ทา กังโกบซอ
ต้มปลาบ่ล่ะบ่
หมดแล้ว
อ้าวแล้วสิได้กินข้าวกับหยังล่ะ
ลพี่ใช่
แล้วบ่กิน
ย่างปลานิ่
เขา
กินย่างปลาทอดไก่ทอดไก่เป็นสั่นย่างปลามากินก็ทอดกิน
ฟังทา
โอ้ยว่างก้อยปลากินว่าซั่นเนาะ
กินก็เหล้าหิวแล้วบ่มีแนวกิน แบบนี้กินไหม
ฟังลำตะคองจอ นอกมือ
ต้มแบบธรรมชาติอร่อยไหม
อร่อย
อร่อยสุด
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแม่บอกลาคุณผู้ชมก่อนว่าเออวันนี้ต้มปลาอะไรเงี้ยที่นาอะไรเงี้ย
วันนี้ต้มปลา ที่นา
อิหยังอีก
ข้างอบต
เมนูเช้าเมนูเช้า
ชื่อนาดงตงต้น
คอยดูเมนูตอนเย็นติดตามตอนต่อไป
ส้มตำ ต้มปลาช่อนใส่ดอกผัก ใส่มะกอก
เดี๋ยวค่อยดูใหม่ว่าพรุ่งนี้ทำอะไรกินอีกเนาะ
พรุ่งนี้ก็
คิดเมนูใหม่
คิดเมนูใหม่นะคะ
อ่า
แค่นี้นะคะสุดสวัสดีค่ะ โอเคไหม
<laughs> โอเคครับ